สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกบ้านสวนเราฝัน เมื่อกี้ฝนตกหนักเลย ถล่มสักพักฝนหยุดมาดูที่ป้าส้มทำอะไรเนี่ย พอฝนหยุดก็ออกมาเลย ป้าส้มทำอะไรครับ
เก็บมะละกอค่ะ มันมีปัญหาดูสินั่น ดูยอดมัน
เอาตกลงต้นมะละกอหรือต้นมัน
เอาเหอะ มะละกอมีปัญหาสงสัยจะต้องเก็บอ่ะ
โอ้โหเป็นรูหมดเลย
ดูสิโน่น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 ยอดเน่าตายหมดแล้วอ่ะ
อ่าครับ
ไม่รู้ทำไม ก็เลยจะเก็บ
เก็บเลย
แต่มันกินสุกไม่ได้อะมันทำส้มตำได้อย่างเดียว แกงส้มอะ
อืมเอาไปฝากน้องๆที่ทำงานก็ได้
ไปฝากแม่บ้านทำส้มตำ
อืม โอ้ข้างบนยอดกำลังออกด้วยเนาะ
แต่มันก็ยัง เลี้ยงต่อได้อีกสักหน่อยไหม เอาไปเยอะก็หนัก
อืม ปล่อยไว้ก่อนเผื่อสุกอร่อย
เอาแค่นี้ก่อนเนาะ
ครับ อ้าวนู่นข้างใน นกตีกันใหญ่แล้วตรง มันเบอรี่
ไปเถอะลุงขวัญ
ครับ ไปดูป้าส้มเก็บมะละกอเลยพามาดูนี่ครับป้าส้มนี่อะไรครับเนี่ย
ผลไม้ค่ะ
ที่ทำหลังคาคลุมไว้นี่มีต้นอะไรมั่งครับป้าส้ม
วันนี้ลงผลไม้เพราะว่าฝนมาแล้ว
อื
ก็จะม
ม
ี นี่นะเล็กที่เราทำร่องไว้นะลุงขวัญนะ
ครับ
เราก็ปลูกผลไม้บน บนข้างบนนะ
ครับ
แล้วตรงร่องก็เอาไว้ให้น้ำลงไป ส่วนร่องที่ว่างๆเราก็เอาไว้ปลูกมันปลูกข้าวโพดปลูก
อ๋อ โอ้ปลูกมันด้วยมันอะไรครับป้าส้ม
มันหวานญี่ปุ่น
เยี่ยม
ปลูกข้าวโพด แล้วก็ปลูกอ่า อะไรนะ แตงกวาฟักทองอะไรแบบเนี้ย แล้วแต่ขยัน
ครับ
ถ้าขยันก็ปลูกเยอะถ้าขยันน้อย
แล้วที่อยู่ข้างในนั้นมีต้นอะไรมั่งครับ
มะม่วงค่ะ มันขุนศรี เอ่อ มะยงชิด แล้วก็ ลำไย ส่วนอีกแถวหนึ่งเป็น เอ่อ อะไรนะสตอ
โอ้
สตออันนี้เขาใช้วิธีเสียบกิ่ง
เยี่ยม
มันก็จะได้ผลเร็ว
อืมครับ
แล้วก็มะม่วงเอ่อ อะไรนะสีเหลืองๆอะแก้วขมิ้น
อืม
แล้วก็ มังคุด
โอ้โห
อีกแถวนึงเป็นส้มโอ
มังคุดกับมะม่วงมันไม่กิ่งกวนกันเหรอ
มันห่างกันห้าเมตรค่ะ ส้มโอ ทุเรียนไอ้เงาะโรงเรียน แล้วก็ทุเรียน
อื ม แล้วด้านยาวเนี่ยจะปลูกอะไรครับป้าส้ม ลึกเข้าไปนู่นน่ะ
ก็ ลุงขวัญอยากกินอะไรก็ปลูกอันนั้นแหละค่ะ ด้านนี้ก็สงวนที่ไว้สำหรับทำบ้านก็จะปลูกอะไรที่มันอายุสั้นอย่างเช่น
โอ้
ฝรั่งน้อยหน่า
อืม
มะละกอ
ครับ
แล้วก็ด้านรอบนอกก็อาจจะปลูกต้นไม้ที่มันอายุยาวได้ เว้นพื้นที่ทางเข้าบ้านไว้หน่อยนึง
อืม ครับ พอปลูก วันนี้ปลูกเสร็จฝนก็ลงช่วยเลย ชุ่มฉ่ำเลย ดินแฉะเลยไม่ต้องกลัวเลยทีนี้ ข้างบนนู่นกำลังมาอีกนั่นน่ะ โอเค นั้นเดี๋ยวเรา ไปกันก่อนแค่นี้นะครับเพื่อนๆ เอาไว้งวดหน้ามีปลาส้มทำอะไรอีกเดี๋ยวไปดูกัน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แถมท้ายก่อนลาจากกัน ปลาส้มทำอะไรเนี่ย
เก็บยอดมะรุมค่ะ
เอาไปทำอะไรครับ
มะรุม มะรุมแตกยอดดีก็เลยเก็บไปงั้นแหละ เอาไปฝากเพื่อน
อืม
ฝากที่ทำงาน ฝากแม่บ้าน แล้วแต่ใครจะกิน
โอเค
บางทีเขาทำเขาก็มาแบ่งเรากินด้วย
มีใครอยากกินไหมครับ ยกมือเลยแต่ส่งไปไม่ได้ เดี๋ยวลาไปก่อนแค่นี้นะครับ กำลังมาอีกกองแล้ว ฝน บ๊ายบาย อันนี้ไปจริงๆแล้ว